สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีตุ๊กตาหมีมานั่งเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องอะไร น้องคาร่านะคะ ตัวนี้ชื่อน้องคาร่านะคะ พอดีครูกุ้ง มีหมาตัวนึงนะคะ แล้วก็หมาตัวนี้ก็คือ ไม่ใช่ค่ะ เล่าก่อนว่าทำไมตัวนี้ถึงชื่อคาร่า ครูกุ้งมีหมา ครูกุ้งมีหมาตัวนึงนะคะ แล้วมันป่วยนะคะ มันป่วยมันอายุเยอะแล้ว มันป่วยตายนะคะ ด้วยความที่ คุณครูก็คิดถึงมันนะคะ ครูกุ้งก็เลย ตั้งชื่อมันว่าคาร่านะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งก็จะมาสั่งงานเด็กๆนะคะ สั่งงานเด็กๆหน้า 105 ถึง 107 นะคะ เป็นสระเอะนะลูกนะ ก็คือ จากครั้งที่แล้วเราเขียนสะกดคำไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วครูกุ้งก็ให้เด็กๆทำลงในสมุดใช่ไหมลูกนะคะ เมื่อวานเราฝึกเขียนไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งก็จะให้เด็กๆได้ฝึกลองทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ หน้า 105 นะคะ ถึง 107 นะลูกนะ อ๋อ เด็กๆทำหน้า 104 ด้วยเลยก็ได้นะคะ วันนี้ทำหน้า 104 ถึง 107 ไปเลยนะลูกนะ คุณครู เพิ่มให้อีกหน้าหนึ่งนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเด็กๆหยุดตั้ง 3 วันนะคะ เด็กๆทำหน้า 104 ถึง 107 เลยนะคะ ลูกๆนะคะ คุณครูกุ้งแก้ได้ไหมเนี่ย <laughs> นะคะ เดี๋ยวครูกุ้งจะถ่ายรูปแก้ให้นะคะ อ่ะ ยังไงครูกุ้งก็ขอฝากงานเด็กๆภาษาไทยเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าคุณครูได้อัดคลิปแล้วเมื่อวานนะคะ เด็กๆสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะครูกุ้งกับน้องคาร่า ก็ขอ bye bye เด็กๆไปก่อนนะคะ ให้เด็กๆทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำเล่มนี้นะคะ 104 ถึง 107 เลยนะคะ เด็กๆนะคะทำเสร็จแล้วก็ส่งงานสร้างอัลบั้ม ให้ครูด้วยนะคะเผื่อครูกุ้งเช็คย้อนหลังนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ครูกุ้งก็ต้องกล่าวคำว่า
บายบาย
bye bye ก่อนนะคะ ภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงนะลูกถ้าลาก่อน <laughs> คิดนานจังเลยอ่ะ ก็คือว่าญี่ปุ่นมันเรียนอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมคะ เหลือ2อาทิตย์ครั้งอ่ะ คุณครูกุ้งก็ลืมแล้วนะคะ ที่จริงวิชาภาษาเนี่ยเป็นวิชาที่ต้องพูดบ่อยๆใช่ไหมคะ พูดบ่อยๆถึงจะเก่งนะคะ เหมือนภาษาไทยเหมือนกันนะคะ เด็กๆได้เปรียบว่ายังไงคะ เด็กๆใช้ทุกวันนะคะ วิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่ ใช้ทุกวันพูดทุกวันนะคะ เด็กๆก็ต้องพูดภาษาไทยให้ถูกนะคะเป็นคนไทยต้องพูดภาษาไทย ให้ถูก เขียนให้ถูกแล้วก็ต้องใช้ให้ถูกด้วยนะคะ ถึงจะสมกับว่าเป็นคนไทยเป็นเด็กไทยนะคะ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิด ก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะไม่รู้ครูกุ้งคิดไปเองหรือเปล่านะลูกนะ แต่รู้สึกยอดผู้ป่วยก็จะลดลงนะคะเป็นเพราะ วัคซีนที่นำมาฉีด ให้นะคะมันมีเพิ่มขึ้น นะคะครูกุ้งก็หวังว่า ถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้นเรา จะได้เปิดเรียนเทอม2นะคะ ก็ภาวนาว่าขอให้ได้เปิดเรียนเทอม2นะคะครูกุ้งอยาก สอนแบบเห็นหน้าเด็กแล้วนะคะไม่อยากสอนแบบอัดคลิปนะคะ นะคะช่วงนี้ก็เด็กๆก็ พยายามทำงานส่งนะคะ ตรงตามเวลา ตรงตาม ครบที่คุณครูสั่งไม่ใช่เฉพาะวิชาไทยคณิตสังคมของครูกุ้งนะคะ รวมถึงวิชาของครูท่านอื่นๆด้วยนะลูกนะเด็กๆต้องทำงานส่งคุณครูให้ครบทุกคนเลยนะคะเป็นการฝึกระเบียบวินัยแล้วก็ ความรับผิดชอบนะคะให้เด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งเทอมนี้นะคะก็จะไม่มี การทดสอบแบบสอบใช่ไหมคะ แต่เด็กๆต้องส่งงานคุณครูให้ครบนะคะทุกท่านเลยนะคะ เด็กๆการเรียนออนไลน์ยังมีข้อดีตรงนึงนะคะเด็กๆการเรียนออนไลน์ยังมีข้อดีไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียนะคะ การเรียนออนไลน์ฝึกให้เด็กๆช่วยเหลือตัวเองนะคะฝึกให้เด็กๆรู้จักการช่วยเหลือตนเองมีวินัยในตนเองนะคะ เด็กๆบางคนพอเปิดเรียนมาแล้วอาจจะเก่งกว่าการที่เรียนกับคุณครูกุ้งด้วยซ้ำได้เลยนะคะเพราะคุณครูกุ้งสังเกตว่าเด็กบางคนเวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ลายมือ สวยมากเลยค่ะลายมือสวยกว่าตอนอยู่กับคุณครูกุ้งเสียอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้อง พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ มีวินัย ทำงานส่งนะคะ โอเคคุณครูกุ้งพูดยาวแล้วนะคะเด็กๆทำหน้า104ถึง107นะคะ ให้เวลากี่วันคะลูก3วันนะคะ สำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีจริงๆแล้วล่ะค่ะ
บายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ